สวัสดีครับผม FC การชนะทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเรามาจับประเด็นที่น่าสนใจกันสำหรับ matchday ที่ 5 นะครับมีหลากหลายคู่เลยทีเดียวนะครับที่ต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับอย่างเช่นในศึกซูเปอร์ซันเดย์แมนซิตี้เจอกับอาร์เซนอลโอ้โหเต็ง1เต็ง2เจอกัน ลิเวอร์พูลนะครับได้เล่นในบ้านอีกครั้งหนึ่งครับก็ไม่รู้ว่าจะถล่มคู่แข่งได้หรือไม่หลังจากที่เกมก่อนหน้าดันไปคาบ้านซะงั้นนะครับมีเชลซีทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับทางเวสต์แฮมนะครับแมนยูก็เจอกับศึกหนักเหมือนกันนะฮะเจอกับคริสตัลพาเลสนะครับสเปอร์ นะฮะต้องกลับมาให้ได้ในเกมนัดนี้เดี๋ยวเราไปว่ากันครับสำหรับประเด็นก่อนเกมฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับ ชื่นชอบในแนวทางของ Eka Channel นะครับอย่าลืมช่วยกัน support สนับสนุน Eka Channel ในทุกๆทางนะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ ไปดูกันที่คู่แรกครับขออนุญาตไปที่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นะครับที่เอติฮัดสเตเดียมแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับมืออาร์เซนอลนะครับสิ่งที่เราต้องจับตามองคือความเข้มข้นจากเกมนัดนี้และความละเอียดเล็กๆน้อยๆจากคู่นี้กันนะครับแน่นอนครับทั้งเต็ง1เต็ง2ต่างถูกมองว่าน่าจะห้ำหั่นไปจนกระทั่งบั้นปลายของซีซั่นนี้นะครับโดยที่ทั้งซิตี้นะครับแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยต้องบอกเลยว่าใครพลาดถือว่าสวยนะ ซิตี้ครับซีซั่นนี้หลายๆคนมองว่า น่าจะถึงจุดอิ่มตัวแล้วนะเป๊ป คุมทีมมานานแล้วนะฟาดแชมป์มาก็โอ้โหติดต่อแล้วก็ต่อเนื่องกันเหลือเกิน ส่วนอาร์เซนอลครับอาจจะถึงเวลาในการที่พวกเขาจะได้ปลดแอกทีนึง คว้าพระรองไป2ซีซั่นติดซีซั่นนี่แหละนะครับแต่ถึงอย่างไรเราก็สามารถมองได้ว่า แมนซิตี้กับเป๊ป ยังคง มีมาตรฐานที่แข็งแกร่งไปเรื่อยๆ4เกมแรกครับซิตี้แบบโอ้โหสบายฮะ ฟาดไปถึง12แต้มในขณะที่อาร์เซนอลเนี่ยสะดุดแล้วนะครับ ซิตี้ยังคงเป็นซิตี้ที่แข็งแกร่งพวกเขายังคงรักษามาตรฐานที่สูงมาก แล้วนักเตะแต่ละคนก็ยังคงมีไฟยังคงมีความทะเยอทะยานเติมด้วยตัวใหม่ๆเข้ามานะครับบางจุดนะครับเติมเต็มในสิ่งที่ทีมขาดในขณะที่เออร์ลิง บราท์ ฮาแลนด์เองก็4นัดแรก เร่าร้อนยิ่งกว่าเดิมนะครับซัดไปแล้ว9ประตู จะมีทีมไหนล่ะที่จะหยุดซิตี้บ้างบางคนบอกว่าก็คดี115ไงครับ115เคสนู่น กว่าจะรู้ต้นปี 2025 แต่ตอนนี้ซิตี้ก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป อาร์เซนอลหยุดได้ไหมครับแน่นอนสิ่งที่อาร์เซนอลจะต้องเผชิญคือการ จับตาทางด้านของเออร์ลิง บราท์ฮาแลนด์ถ้าปล่อยให้ฮาแลนด์เนี่ยมีพื้นที่ว่างในการทำประตูบอกเลยว่าคุณเสร็จแน่ ในขณะเดียวกันครับเกมแดนกลางซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญคุณก็ต้องเล่นให้มันแข็งแกร่ง นะครับต้องรอดูว่ามิเกล อาร์เตต้าจะมาไม้ไหนจะวางหมากแบบไหนนะครับจะเล่นแบบระมัดระวังตัวไหมนะครับเหมือนเกมล่าสุดที่เจอกับสเปอร์หรือเปล่านะครับหรือว่าจะเล่นตามที่ตัวเองถนัดเหมือนเดิม ในขณะเดียวกันครับก็ต้องมองว่าเฮ้ยถ้าคุณมีโอกาสคุณจะลงโทษเรือใบสีฟ้าอย่างไร การจัดทัพการจัดตัวอันนี้น่าสนใจนะครับคายฮาวเวสเนี่ยลงแน่ๆบุกโยซาก้าลงแน่ๆแต่อีกจุดหนึ่งเนี่ยอย่างกราเบียลมาติเนลลี่ ก็มีกระแสว่ามันถึงเวลาแล้วใช่ไหมอาร์เตต้าที่คุณจะพักจะ drop มาติเนลลี่เอาไว้ข้างสนามบ้างเพราะว่าฟอร์มไม่ได้น่าประทับใจนะครับ17 นัดติดต่อกันแล้วที่ดาวเตะชาวบราซิลคนนี้ไม่ได้มีแอสซิสต์ไม่ได้ทำประตูให้กับทีมถึงเวลาต้องมีการเปลี่ยนแปลงไหมใช้ทอสซาไหม อะไรแบบนี้นะครับหรือจะเป็นราฮิมสเตอร์ลิง ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของ มิเกลอาร์เตต้าเลยเกมนัดนี้ครับมันจะพิสูจน์ในเรื่องของคุณภาพมันจะพิสูจน์ในเรื่องของความนิ่งความละเอียดและ จังหวะเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นตัวตัดสินได้นะครับอาจจะเป็นเกมที่เบียดมากอาจจะเป็นเกมที่แบบต้องอาศัย จังหวะ นิดเดียวนะครับในการเปลี่ยนโอกาสนั้นเป็นประตู มีโอกาสที่จะเป็นสกอร์ต่ำครับแต่ถึงอย่างไรครับทางสื่ออังกฤษมุมมองกูรู commentator ต่างยังคงถือหางทางด้านของเรือใบสีฟ้าว่าเกมนัดนี้ พวกเขาจะไม่แพ้แต่ขึ้นอยู่กับว่าจะได้1หรือว่า3แต้มนะครับจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวเราไปลุ้นกันในเกมวันอาทิตย์ครับส่วนแฟนเรือใบแฟนปืนคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับในเกมที่คุณจะต้องเจอกันในวันอาทิตย์นะครับทีนี้ไปดูคู่ที่2ไปที่ลอนดอนครับลอนดอนใต้เซลเฮิร์สพาร์คบ้านของคริสตัลพาเลซครับที่จะเปิดรังรับมือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนี่คือเกมสำคัญมากสำหรับทั้ง2ทีมครับ คริสตัลพาเลซครับกำลังควานหาชัยชนะในเกมนัดแรกของซีซั่นอยู่นะครับซึ่งพวกเขาหมายมั่นปั้นมือว่าจะทำให้ได้พวกเขาพร้อมที่จะส่งตัวผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดจัดการทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นำโดยฟิลิปมาเตต้านะครับกองหน้าชาวฝรั่งเศสแล้วก็เอ็ดดี้เอ็นเคเชียนะครับที่ไปคว้าตัวมาจากอาร์เซนอลรวมถึงเอเซ่นะครับดาวเตะทีมชาติอังกฤษ นี่เป็น3ตัวรุกนะครับที่จะคอยกระทุ้งกระแทกมัตไทส์เดลิกแล้วก็ลิซ่ามาติเนสนะครับส่วนทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยสิ่งที่ต้องจับตาเพิ่มเติมนะครับก็คือการจับคู่กันระหว่าง มาริโออูกาเต้กับคอบบี้เมนูหรือจะเป็นการใช้งานตัวเก่าๆอย่างกาซิเมโร่ก็ได้ยืนคู่กับอูกาเต้ที่แน่ๆและยึดตำแหน่งตัวจริงชัวร์นะครับส่วนตัวรุกเนี่ย เอริกเชนฮาร์กต้องคิดดีๆนะครับเพราะว่าตอนนี้มีอยู่1คนที่พร้อมที่ท้าทายตำแหน่งตัวจริง ในตำแหน่งริมเส้นนะครับนั่นก็คืออเลคันโดกานาโช ที่เกมล่าสุดในศึกคาราบาวครับเนี่ยโชว์ฟอร์มได้เด็ดดวงมากๆกานาโชนะครับนับตั้งแต่ที่เปิดฤดูกาลเป็นต้นมาเนี่ย ลงเล่นเป็นตัวจริงเพียงแค่2เกมเท่านั้นนะครับ ที่เหลือสำรองอยู่ในสนามไม่เยอะแต่ผลงานเปรี้ยงปร้างมาก ตอนนี้ตัวเลขดีมากนะครับคือรวมทุกรายการ ยิงไปแล้ว4ประตูนะครับกับอีก3แอสซิสต์นะฮะเรียกได้ว่าเฮ้ยฟอร์มดีแบบนี้ เทนฮากจะยังทำให้กานาโชเนี่ยเป็นเพียงแค่สำรอง หรือเปล่า นะครับ เล่นดีแบบนี้มันต้องลงตัวจริงใช่หรือไม่ แต่ก็ยังมีแรชฟอร์ดขัดขวางอยู่อามัดดิยาโลก็ยังดีนะครับ ต้องเลือกให้ดีๆสำหรับเทนฮาก เพราะว่าการเจาะประตู ทีมอย่างคริสตัลพาเลซก็ไม่ได้ทำกันง่ายๆและคุณไปเยือนด้วยเกมนัดนี้นะครับ สื่ออังกฤษกูรู commentator ต่างฟันธงเอาไว้ว่ามีโอกาสนะครับที่จะยิงกันทั้ง2ฝั่งเป็นสกอร์สูง แล้วก็แบ่งแต้มกันไปที่2-2 แต่ผมยังมองว่าแมนยูนะครับถ้ายังตรึงสกอร์ได้ดีๆนะครับรวมถึง เล่นเกมรับและไม่พลาดกันเอง แมนยูจะมีโอกาสในการ ทำประตูคริสตัลพาเลซเหมือนกันเพราะเกมรับของพาเลซมีความเปราะบางในตัวเองอยู่นะครับดังนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับจังหวะจะโคนของแมนยูอาจจะเป็นเหมือน เกมที่แล้วก็ได้ที่เกือบจะเสียประตูก่อนแต่ก็เอาตัวรอดได้สำเร็จจนกระทั่งมาอาศัยคุณภาพของตัวนักเตะในการเข้าทำประตูคู่แข่งนะครับ ไปดูกันที่คู่ที่3นะครับก็คือลิเวอร์พูลเปิดรัง Anfield เจอกับบอร์นมัธครับ สิ่งที่ต้องจับตานะครับคือ การ take action ของบรรดาขุมกำลังสำรองครับซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ ลิเวอร์พูล จะต้องมีการติดตั้งระบบ rotation นะครับไม่สามารถที่จะใช้ตัวหลัก ตามที่กุสอาร์เนอร์เนี่ยวางเอาไว้ตั้งแต่ทีแรกเลยว่านี่คือตัวจริงของข้านี่คือตัวจริงของหงส์นะครับทุกคน สามารถลงเล่นได้แหละเพียงแต่ว่าเมื่อคุณต้องลงเล่นแบบ กลางสัปดาห์ก็เล่นสุดสัปดาห์ก็เล่นนะครับดังนั้นร่างกายคือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสิ่งที่ต้องระวังมากๆดังนั้นถ้าเกมนัดนี้ เวลาตัวจริงนะครับลงไปเล่นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดิอาสโชตาโซโบ ซาร่า กราเฟนแบกแม็กอลิสเตอร์เล่นไม่ดีมีความตีบตันนะครับเจาะคู่แข่งไม่ได้สำรองต้อง take action บ้างนะครับเพราะว่าเกมล่าสุดเนี่ยสำรองไม่สามารถยกระดับการเล่นให้กับทีมได้จนกระทั่งแพ้คาบ้านให้กับทาง Nottingham Forest ครับ ซึ่งในเกมนัดเนี้ยทางสื่ออังกฤษบอกเลยว่าพวกเขาจับตาทางด้านของดาวินนูเนสนะครับกองหน้าชาวอุรุกวัยที่ถ้าหากมีโอกาสได้ลงสนามแล้วนูเนสอาจจะมีความกระเฮี้ยนกระหือรือในการทำประตูสร้างความประทับใจให้กับกุนซือคนใหม่อย่างอาร์เนอร์ก็เป็นได้นะครับรวมถึงโคดี้คักโปนะครับที่ทุกคนคงเห็นแล้วว่าคุณภาพอย่างเขาก็ควรจะต้องเป็นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลเช่นกันนะครับดังนั้นจับตาไปที่ บรรดาขุมกำลังสำรองที่อาจจะต้อง take action ให้มันมากกว่าเดิมในเวลาที่พวกเขาเหล่านั้นมีโอกาสในการลงสนามไม่ว่าจะเป็น 10 นาที 15 นาที หรือว่า 20 นาทีนะครับเกมนัดนี้ มุมมองของสื่อกูรู commentator นะครับมองว่าลิเวอร์พูลจะจัดการบอร์นมัธได้ แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องมีความเด็ดขาดในการทำประตูนะครับพวกเขาฟันธงเอาไว้ที่ประมาณ2ประตูต่อ0หรือ3ประตูต่อ1นะครับช่องว่างของสกอร์ห่างกันที่2ลูกครับ ทีนี้ไปดูทีมที่4ครับ ไปกันที่ลอนดอนเหมือนกันครับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ เจอกับเบรนท์ฟอร์ดครับ สิ่งที่ต้องจับตาต่อคือสเปอร์อย่าท่าดีทีเหลวนะครับสเปอร์หลังจากที่แพ้นิวคาสเซิลแพ้อาร์เซนอลนะครับกลับมา สะกดคำว่าชนะได้นะครับในเกมกลางสัปดาห์ในศึกคาราบาวครับ เอาชนะโคเวนทรี2-1นะครับแต่ว่าผลงานภาพรวมยังไม่ถึงขั้นน่าประทับใจแต่อย่างใดนะครับมีบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกได้ว่าสเปอร์จำเป็นที่ต้องพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่านี้และเกมนัดนี้ครับจะเป็นบทพิสูจน์เลยเพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดของโทมัสแฟรงค์เองก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับขนาดเป๊ปเองก็ยังยอมรับนะครับหลังจากที่เกมล่าสุดเนี่ยทำได้เพียงแค่เฉือนเอาชนะทีมตราผึ้งได้เพียงแค่2-1นะครับเกมนัดนี้สเปอร์จัดชุดเต็มนะครับโดมินิกโซลันเก้เป็นกองหน้าตัวเป้านะครับตีซน อยู่ด้านซ้ายขวาคือเบนนันจอห์นสัน แล้วก็มีเจมส์เมดิสันมีครูเซฟสกี้คอยสนับสนุนในเกมรุกนะครับแต่ก็มีกระแสบอกว่าเฮ้ยต้อง drop เบนนันจอห์นสันหรือเปล่าฟอร์มยังไม่ได้ดูดีขนาดนั้นนะครับใช้ครูเซฟสกี้ดันขึ้นหน้าดีกว่าแล้วก็เติมกองกลางสักคนหนึ่งเพื่อสร้างความกระชับความเหนียวแน่นในเกมแดนกลางนะครับนี่ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแอนส์ ปอสเตโคกลูนะครับเกมนัดนี้นะฮะสื่ออังกฤษบอกว่าสเปอร์เหนื่อยนะ ไม่ได้ง่ายเลยเพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดเองก็มีตัวแสบๆอยู่อย่างเช่นไบรอัน เอ็มบูเอโมอันนี้ก็พร้อมที่จะสร้างความแสบให้กับแนวรับของสเปอร์ ที่ยังไม่ได้นิ่งแบบ 100% ได้เหมือนกันนะครับแต่ถึงอย่างไรครับยังคงมีความเชื่อมั่นในเรื่องของคุณภาพตัวนักเตะอย่างตีซนอย่างโซลันเก้ถ้าไม่ได้ยิงทิ้งยิงขว้างกันเองก็ น่าจะเบียดเอาชนะได้แบบหืดจับคอนะครับอยู่ที่ประมาณ1-0หรือ2-1นะครับ ไปดูคู่สุดท้ายครับ ลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะที่บ้านของเวสต์แฮมเจอกับเชลซีนะครับสิ่งที่ต้องจับตาคือเวสต์แฮมระวังฮะความหลากหลายจากตัวรุกของเชลซี หาตัวจับยากมากนะครับไม่ได้มีเพียงแค่โคพาเมอร์คนเดียวเท่านั้นนะครับที่กองหลังของเวสต์แฮมจะต้องระวังเป็นพิเศษนะครับโคพาเมอร์เนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วคุณภาพคับแน่นมากคือเทคนิคดีทักษะสูงหาตัวจับยากนะครับคือสามารถปล่อยบอลแล้วทำให้เชลซีได้ประตูตลอดเวลาเลยแต่ในตอนนี้เนี่ยเชลซีมีดีในเรื่องของตัวรุก มีความหลากหลายเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะครับนักเตะหลายๆคนพร้อมที่จะทำหน้าที่ของตัวเองอย่างมาดูเอเก้นี่ก็เร็วคล่องปราดเปรียวนะฮะ ยังมีคริสเอ็นคุนคูด้วยเช่นกันนะครับที่พร้อมจะเข้ามายกระดับการเล่นให้กับทีม รวมถึงเจดอนซานโชที่ย้ายมาจากแมนยูเห็นแล้วนะครับว่าเจดอนซานโชเนี่ยลงมาแป๊บเดียวเนี่ย สร้าง Impact ได้ทันทีแล้วอาจจะยึดตัวจริงในตำแหน่งปีกซ้ายด้วยนะครับประสานงานร่วมกับ โคพาเมอร์มาดูเอเก้ โดยมีเอ็นคุนคูเป็นตัวสอดแทรกนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าคือนิโคลัสแจ็กสันตรงนี้ครับ3คนนี้4คนนี้ กองหลังเวสต์แฮมต้องระวังไม่ได้ระวังแค่โคพาเมอร์คนเดียวเท่านั้นระวังทุกคน จากการเข้าทำที่หลากหลายของทางเชลซีนะครับกูรูบอกเลยว่าเชลซีนัดนี้ เอาชนะเวสต์แฮมได้แน่ๆเปอร์เซ็นต์เกิดขึ้นได้เนี่ยอยู่ที่ 80% พวกเขาฟันธงกันไว้ที่ 2-1 หรือไม่ก็3-1ครับเพราะตอนนี้ กองหลังเวสต์แฮม ยังไม่นิ่งแกว่งไปแกว่งมาเป็นลูกตุ้มนาฬิกาเลยนะฮะอ่ะนั่นคือการจับประเด็นก่อนเกมสำหรับคู่ที่สำคัญมากๆในสุดสัปดาห์นี้นะครับคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันยังไม่เคยกด sub กดติดตามก็รบกวนช่วยกันด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ